oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตรงนี้หัวใจ happy ไหมพี่คริส
happy ค่ะ
อ๋อมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ hap- happy แบบ happy แบบ เออมันโล่งมันสบายไง
เออเพราะว่าเห็นก่อนมานี้พี่คริสบอกว่าอ่าจบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมุมพี่คริสหลังจากที่เราเคยผ่านประสบการณ์ความรักมาเรามีมุมมองเกี่ยวกับความรักมากขึ้นไหม
มี คือคริสว่าคริสว่าสุดท้ายแล้วว่า ไม่ว่าจะเอ่อเพศอะไร อายุเท่าไหร่ คือคนเรามันจะมีโอกาสได้เจอคนเสมออะค่ะ แล้วก็อย่าไปเอาความสุขของเราไปยึดติดกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะไม่ได้แบบ เราจะไม่ได้แบบว่าเสียใจมากที่สิ่งที่เราคาดหวังไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังอะไรเงี้ย ซึ่งพอคิดอย่างนั้นได้แบบว่าชิลมากเลยเพราะ ultimate goal คือมีความสุข ฉะนั้นใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วทำให้กันและกันมีความสุขอะคือ มันก็คือดีที่สุด
พี่คริสออกแนวปลงปลงกับชีวิตความรักไปแล้ว
ไม่จริง ๆ ไม่ใช่ปลงนะคือใคร ๆ ก็อยากมีความรักไม่ไม่ได้ปลงเลย แล้วก็แบบทุกครั้งที่มีความรักคือมีความสุขมากเสมอ แต่ตอนที่ไม่มีความรักอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าห้ามมีความสุขไง เราก็ต้องมีความสุขในแบบที่ที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหงาบ้างไหมพี่คริส
เหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งก็เหงา มีเหงาบ้าง แต่ว่าเหงาแต่ไม่ได้ทุกข์อ่ะค่ะอ่ะเชิญเข้าวัดพร้อมกันเลยทุกคน จริงๆ ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นคืออันนี้พูดจริง ๆ อยากให้ทุกคนแบบว่าที่ที่ไม่ได้มีแฟนอ่ะ ไม่ใช่ต้องมานั่งเศร้าว่าแบบเออฉันอยากมีฉันอยากมีบางคนมีเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะนึกออกปะบางคนมีเขาก็ไม่ได้มีความสุขเท่าเรานะ
แต่เราก็อยากมี
อยากมีปะเราก็อยากมีคือไม่ใช่ไม่อยากมีคือบอกว่าไม่อยากมีก็โกหกแล้วนึกออกปะทุกคนก็อยากมีความรักทั้งนั้น แต่ช่วงนี้ทำงานเยอะนะก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เหงาแบบอยากถึงบ้านอะอยากถึงบ้านเร็วๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหงาขึ้นมาเนี่ยมันก็คือเหงาคือหนึ่งอารมณ์ถูกปะเวลาเราหิวเราก็ต้องหาข้าวกิน เวลาเราเหงาเราก็ต้องหาคนอยู่ด้วยหาเพื่อนหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองแก้ปัญหา
ในจังหวะที่เพื่อนเขามีแฟนกันหมดแล้วเราจะทำยังไง
อ๋อโทษทีเพื่อนไม่มีแฟนเลยสักคนตอนนี้
ก็เลยก็เลยสบายเราด้วย
ใช่ค่ะไม่ไม่มีใครมีแฟนเลยค่ะตอนนี้ โสดเยอะมาก
จริงๆตั้งแต่ประกาศโสดไปมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างหรือยัง
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่สำหรับคริสยังไม่ได้ถือว่าใครเป็นเป็นเออ
ยังไม่ชนะยังไม่ทวี
อยากใช่มีมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้คุยอะไรค่ะค่ะ
ว่าจะมีขายขนมจีบเข้ามาขายขนมจีบ
วิกลับมาจากเกาหลีแล้วล่ะค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
<laughs> ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนวันนั้นเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองว่าเออรุ่นเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบมาแค่โยนหินถามทางค่ะ พวกเราไม่รู้เรื่องนะนึกออกปะต้องปาอุกกาบาตมาแล้ว ถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่คือจีบแล้วใช่ป่ะอย่างเงี้ยค่ะเออ
แสดงว่าครั้งนี้ต้องเข้ามาบอกเลยว่าชอบและจีบ
คือผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะแบบยุคไหนอายุเท่าไหร่อ่ะจะคนยุคใหม่หัวทันสมัยหรืออะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงทุกคนน่ะเขาอยากให้คนที่มาชอบเราอ่ะแสดงออกจริงๆว่าเขาชอบเราจริงๆเราถึงจะรู้ว่าเออคนนี้เขาชอบเราจริงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะพี่
เช่นแบบสมมติถ้าเกิดว่าเจอแล้วแค่บอกว่าแค่หยอดหยอดอะไรเงี้ย เราจะให้เราทำไงอ่ะให้เราแบบหยอดกลับเลยเหรอก็กลายเป็นเดี๋ยวเราแรดอีกถูกปะแล้วก็กลายเป็นแบบเขาไม่ได้จีบเราเรากลายเป็นเราจีบเขาอีกเอางงไปหมดอะไรเงี้ยมันต้องโยนอุกกาบาตแล้วค่ะยุคเนี้ย
ยังไม่มีใครโยนเหรอคะพี่ตอนนี้มียัง
ไม่มีไม่มีใครโยนอุกกาบาตเลยไม่มีใครแบบว่าที่เราจะนับว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่า
สเปคเราเปลี่ยนไปไหมคะ
สเปคคริสเหรอคะอุ้ย ไม่เคยเหมือนกันเลยสักคนทำไงดี เออ อยากให้อยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขไปร่วมกันผจญภัยไปในโลกใบนี้ไปด้วยกันดีกว่าค่ะ